นะครับเรื่องของการอินทิเกรตนะครับฟังก์ชันตรีโกณมิติยกกำลัง ซึ่งจะอยู่ในเรื่องของ sec ยกกำลัง หรือ cosec ยกกำลังนะครับ ยกกำลังเลขคู่ผมพูดไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นยกกำลังเลขกำลังคี่นะครับ ตัวนี้คือกำลังกำลังคี่ ซึ่งกำลังคี่เนี่ยนะครับ ก็จะใช้เอกลักษณ์แล้วก็สูตรพื้นฐานดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือพวกนี้นะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือนะครับ เปลี่ยน tan เป็น sec เห็นไหม เปลี่ยน cot อยู่รูป cosec แล้วตัวนี้ก็อะไรครับ สูตรในการอินทิเกรต sec ได้ ln sec บวก tan นี่เป็นสูตรพื้นฐานครับ อันนี้ก็อินทิเกรต cosec ได้ ln cosec u ลบ cot โอเคครับ แล้วการที่มันเป็นกำลังคี่เนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญคือความพิเศษของมันอันนึงคือมันต้องใช้ by part ครับ มันต้อง by part ไม่รู้ยังจำได้อยู่ไหมครับ by part by part จะต้องรู้สูตร integrate u dv เท่ากับ u คูณ v ลบ integrate v du ใครลืมแล้วย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผมพยายามอธิบายนะครับว่า integrate by part หลักสำคัญคือการเลือกเลือก u โอเคนะครับ เลือก u อ่ะลองดูเลยนะครับ ลองดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ อินทิเกรตเอ่อ sec sec กำลังสามโอเคครับ sec กำลังสามอ่ะใช้ by part ครับ ใช้ by part by part เลือก u ครับ เลือก u มันเป็นตรีโกณนะครับ เห็นไหมก็เลือก u ให้เท่ากับ เลือก u ให้เท่ากับ sec โอเคนะครับ อีกอันนึงมันก็จะเหลือพอมันเป็น sec กำลังสามใช่ไหมพอเลือก u เป็น sec ปุ๊บ dv ครับ dv dv ก็จะเท่ากับอะไรครับ จะเท่ากับเอ่อ sec กำลังสอง sec กำลังสอง x นะครับ แล้วก็ dx โอเคครับอ่าคราวนี้ผมจะอินทิเกรตแบบตารางแบบสายย่อนะครับ ก็ u มาตรงข้างล่างนี้เป็น sec เห็นไหมครับ อันนี้ก็ dv ก็มาเป็น sec ตัวนี้นะครับ เป็น sec กำลังสองโอเคนะครับอ่าโอเคเนาะ ถัดไปทำยังไงครับจำได้ไหมนะครับ ข้างหนึ่ง diff ใช่ไหม diff ตัวนี้ diff u diff sec ได้ sec x คูณกับ tan x โอเคไหมครับ ข้าง diff ข้างอินทิเกรตอินทิเกรต sec กำลังสองก็ได้ ได้ tan ได้ tan x โอเคนะครับอ่าผมก็มาเขียนติดๆกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะออกมาได้ว่า เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ไอตัวลืม by part แล้วถ้าลืมก็ย้อนกลับไปดูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวโจทย์ของผมก็จะเท่ากับ sec ของผมเนี่ย sec กำลัง สาม x เนี่ยก็จะเท่ากับนะครับ ตก dx นะครับ dx ก็จะเท่ากับคูณนะครับ คูณลงมานะครับตัวนี้ เป็นบวกใช่ไหม แต่ตัวนี้มัน diff มัน diff ไม่ถึงศูนย์สักทีผมก็หยุดแค่นี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเป็นลบนะครับ สลับกัน โอเคนะครับ สลับกันบวกบวกลบสลับกันครับ บวกลบสลับกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเท่ากับนะครับ ตัวโจทย์ผมนะครับ ใช้ by parts ออกมามันจะเท่ากับคูณกันนะครับ ก็เป็น sec x คูณกับ tan x แล้วก็ลบด้วย integrate integrate อันเนี้ยเอามาคูณกันนะครับ เอามาคูณกัน อ่าเป็นอะไรครับ มันจะได้ tan กำลัง สอง x คูณอยู่กับ sec x dx โอเคนะครับ สังเกตดูนิดนึงนะครับ มันก็ตัวนี้จะเท่ากับเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ผมก็เป็น sec x เหมือนเดิม คูณกับ tan x ลบด้วยนะครับ ตัวนี้จะออกเป็น integrate integrate อะไร integrate อ่า tan ตัวนี้ครับ tan นี้ก็จะเปลี่ยน โดยใช้เนี่ยครับ tan มันคือ sec กำลังสองลบหนึ่งโอเคครับ มันจะออกมาเป็น tan กำลัง สอง x ลบหนึ่งโอเคนะครับไอ้ tan มันเปลี่ยนเป็น sec ดินะครับ sec กำลังสองนะครับ ดูข้างบนครับ ดูเอกลักษณ์ข้างบนลบหนึ่งแล้วก็คูณกับ sec sec x dx โอเคนะครับ ตัวนี้อ่ะเราจะเห็นว่ามันจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ sec x คูณกับ tan x ลบด้วยนะครับ ตัวนี้จะออกมาเป็น integrate sec กระจายเข้าไปนะครับ กลายเป็นกำลังสามเห็นไหม integrate ปุ๊บมาเจอตัวเองแล้ว เจอตัวเองหมายความว่าเห็นไหมมันเจอ sec กำลังสามครับ sec กำลังสามมันคือโจทย์ ถ้ายังจำได้อยู่โอเคนะครับผมก็จับออกมาเท่ากับนะครับ ตัวนี้ sec x คูณกับ tan x ลบด้วย integrate sec กำลังสามเห็นไหมครับ แล้วตัวนี้ก็ dx อันนี้ก็ลบด้วย integrate แยก integrate นะครับ พูดง่ายๆคือแยก integrate sec x dx โอเคนะครับ สุดท้ายเห็นไหมมันจะออกมาเจออะไรครับ เจอโจทย์ตัวเองนะครับ เจอโจทย์ตัวเองตัวนี้ครับ เห็นไหม แล้วก็แค่เราก็แค่จับย้ายข้างไป โอเคนะครับไอ้ตัวนี้ครับตรงสูตรเป๊ะเลยนะครับ ตัวนี้ตรงสูตรเป๊ะเลย มันจะออกมาเป็นอะไรครับ integrate sec ได้ ln ln sec บวก tan โอเคครับผมขอย้ายไปอีกหน้าเนาะ จะได้ไปเขียนหน้านู้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัดไปเลยแล้วกันนะครับ ตัด ตัดนะครับ ฝั่งนี้ ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ copy ไปแล้วกัน โอเคนะครับ copy ไปนะครับ อ่ะดูนะครับ ตัวนี้ปุ๊บ ได้อะไรครับ มันก็จะออกมาเท่ากับ เท่ากับนะครับ เท่ากับ เท่ากับ ผมจับตัวนี้ย้ายข้างไปนะครับ ย้ายไปปุ๊บ มันเป็นลบอยู่ใช่ไหม ย้ายไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็เลยเป็นสองเท่า โอเคครับย้ายไปนะครับ จากลบเป็นบวกนะครับ sec กำลัง สาม x dx ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือ sec x คูณกับ tan x เขียน tan ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ tan x นะครับ tan x tan x นะครับ ตัวนี้ก็ลบด้วยอ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขียนนะครับ ตัวนี้กระจายออกมาแล้วต้องเป็นบวกโอเคครับขอแก้ฝั่งนี้นิดนึงเป็นบวกนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับกระจายเข้าไปในนี้นะครับ มันก็เลยลบจะลบกลายเป็นบวกโอเคเนาะเป็นบวกนะครับ <coughs> ตัวนี้มันยังมันยังอยู่ในที่เดียวกันอยู่นะครับ มันยังไม่ได้ถอดกระจายออกมา มันยังเป็นวงเล็บตัวนี้อยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เขียนนะครับ ทีนี้อินทิเกรตตัวนี้ครับ อินทิเกรตตัวนี้ได้เท่าไหร่นะครับ อินทิเกรต sec อยู่ไหน ได้ ln sec บวก tan ครับ ได้ ln sec บวก tan ครับ ตัวนี้ก็จะลบเป็นบวกนะครับ ln sec x บวกด้วย tan x โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยสุดท้ายค่อยบวก c นะครับ ตัวนี้ก็จะเท่ากับย้ายมาครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ย้ายมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวโจทย์ของผมนะครับ อินทิเกรต sec กำลัง สาม x dx เนี่ย ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ คูณอยู่กับ sec x คูณกับ tan x แล้วก็บวกด้วย ln sec x บวก tan x ครับ บวก tan x แล้วก็สุดท้ายก็บวกด้วย c บวกด้วย c โอเคนะครับ ก็ได้ออกมาลักษณะนี้ จับย้ายให้มันสวยๆหน่อยนะครับเนี่ยนะครับ ก็เรียบร้อยละ สังเกตนะครับว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เจอก็คืออะไร มันจะเจอแบบอะไรครับ by part นะครับ by part <coughs> โอเคนะครับ <coughs> เช็คดูเครื่องหมายดีนะครับ เป็นความพิเศษของอะไรของเวลาเราเจออินทิเกรตเลขเลขคี่นะครับ ตัวนี้นะครับ sec หรือไม่ก็ cosec นะครับ เหมือนกันครับ ไอเดียเหมือนกันเลยครับ ที่ยกกำลังเลขคี่อ่ะ มันจำเป็นต้อง by part ครับ มันจำเป็นเลยครับต้อง by part แล้วก็มาใช้เนี่ยครับ การเปลี่ยนตัวแปรให้มันเป็นอีกอันหนึ่งเพื่ออะไร เพื่อตรงนี้ครับ เพื่อตรง by part เนี่ยมันจะได้อะไรนะ เพื่อมันอินทิเกรต sec กำลังสองเนี่ยมันจะออกเป็น tan tan x นะครับ ตามสูตรมันเลยนะครับ <coughs> โอเคนะครับ